นิทานส่งเสริมคุณธรรมอัตลักษณ์ เรื่องเพื่อนซี้รักความสะอาด
เยี่ยม เราทำได้
ณ โรงเรียนบ้านซ่องในยามเช้าแสงแดดอ่อนๆ แตงกวากับกมลวิ่งเล่นกันอย่างสนุกสนาน ทั้งสองคนรักโรงเรียนนี้มาก เพราะโรงเรียนมีต้นไม้ให้ร่มเงา และมีสนามเด็กเล่นที่มีม้าหมุน สไลเดอร์ให้เด็กๆ ได้เล่นกันอย่างสนุกสนาน ช่วงพักเที่ยงแตงกวากำลังกินขนมแสนอร่อย ส่วนกมลก็กำลังดื่มนมกล่องอย่างมีความสุข เมื่อกินเสร็จ แตงกวาได้เผลอทำซองขนมหลุดมือตกลงบนพื้นสนามหญ้า กมลทิ้งกล่องนมที่กินเสร็จไว้ด้วยเช่นกัน แล้วรีบวิ่งตามแตงกวาไปเล่นสไลเดอร์กับเพื่อนๆ ตกเย็นก่อนกลับบ้านทั้งสองคนเดินกลับมาที่สนามเด็กเล่นอีกครั้ง
เอ๊ะ ทำไมสนามเด็กเล่นดูไม่สวยเหมือนเดิมเลยนะ
ฮะ นั่นตัวอะไรน่ะ
นั่นแหละคือสัตว์ประหลาดตัวจิ๋วที่มาทำลายความสะอาดของโรงเรียนเรา
ถ้าเราทิ้งขยะไม่เป็นที่แบบนี้ ทุกๆวัน โรงเรียนที่เรารักก็จะเต็มไปด้วยขยะ สัตว์ประหลาดตัวจิ๋วก็จะมาเยอะขึ้น แล้วเราก็จะเล่นสนุกไม่ได้
ทั้งสองรีบเก็บซองขนมและกล่องนมของตัวเอง แล้วเดินไปทิ้งที่ถังขยะ เพื่อนๆคนอื่นก็ช่วยเก็บขยะอีกด้วย เมื่อเก็บขยะเสร็จเรียบร้อย โรงเรียนบ้านซ่องก็กลับมาสะอาดสดใสอีกครั้ง ต้นไม้ก็ดูร่มรื่น สนามเด็กเล่นก็กลับมาน่าเล่นเหมือนเดิม แตงกวากับกมลรู้สึกภูมิใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการดูแลโรงเรียน ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ทั้งสองคนก็กลายเป็นเพื่อนซี้รักความสะอาด คอยเตือนให้เพื่อนๆช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดของโรงเรียน และพื้นที่สาธารณะอื่นๆด้วย
การดูแลความสะอาดไม่ใช่แค่ทำให้โรงเรียนสวย แต่ทำให้เรามีความสุขและมีสุขภาพดีด้วยนะ
ความสะอาดไม่ใช่หน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นความรับผิดชอบของทุกคน ที่จะช่วยกันรักษาพื้นที่สาธารณะให้สวยงามน่าอยู่